มื้อนี้น้องสิไปหาเอื้อย เพิ่นเป็นคนไทยนี่ล่ะ เพิ่นอยู่อุดร เฮาก็บ่ได้ไปหลิ้นนำเพิ่นโดนแล้วเนาะ ไปหลิ้นล่าสุดนั่น เฮาไปกินปิ้งปลากับตำบักหุ่ง ทุกคนยังจื่อได้บ่ น้องมามื้อนี้บรรยากาศทุกอย่างก็เปลี่ยนไปแล้ว ตอนนั้นที่เฮามา ดินที่มันเป็นป่า ตอนนี้ก็จะกลายเป็นดินบ้านแล้ว แต่ว่าบ้านที่เพิ่นกำลังสร้างนั้น เป็นแนวใดเฮาไปเบิ่งนำกัน
ควรจะมีเศษนี่ มันเหลือห่าง
ก่อนที่เฮาสิเดินทางไป เฮามาแวะซื้อปิ้งไก่แคมทางก่อนเนาะ ร้านนี้ไก่เพิ่นก็ยังเหลือบ่หลายเนาะ คือสิได้ขายดี เฮาแวะซื้อไก่เพื่อไปกินข้าวสวยอยู่ที่บ้านพี่เวียง สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องอยู่ที่บ้านโนนกอก เห็นป้ายข้างหลังบ่ มาหาอ้ายเวียงเนาะมื้อนี้เนาะ ใกล้สิฮอดเฮือนลาวแล้วล่ะ เดี๋ยวเฮา <laughs> ขี่รถกันต่อ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เฮาจะไปบ้านของพี่เวียง มื้อนี้บรรยากาศค่อนข้างฮ้อนเนาะ ฮ้อนแฮง แดดแฮงหลาย แต่ว่าเส้นทางที่เฮาขี่ไปนี่ พัดเห็นหนองน้ำ หนองน้ำ น้ำก็เต็มหนองแล้วเนาะ ลมก็พัดเย็นสบายเลยล่ะ หลังจากนั้นน้องก็นั่งรถเข้ามาในซอยนี้อีกระยะหนึ่ง ชื่อบ้านเพิ่นน้องก็พอจื่อได้เนาะ ชื่อว่าบ้านนายาง น้องนั่งรถเข้าไปในบ้าน น้องเห็นต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆ บักหลายต้น เป็นฮ่มเงาให้ดีในระหว่างเส้นทางที่ไป ตอนนี้น้องฮอดแล้วเด้อ ในตอนนั้นที่น้องมาดินเพิ่นยังเป็นดินสวน ต้นไม้ก็หลาย หญ้าก็หลาย ค่อนข้างรกเลยเนาะ เดี๋ยวนี้พี่สาวเพิ่นก็ได้ถางหญ้าตัดต้นไม้ไปหลายต้นเลย แล้วเพิ่นก็กำลังสร้างบ้านอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ เฮาก็ย่างมากินข้าวอยู่เฮือนน้อยคือเก่าเนาะ ที่ที่เฮาเคยกินในตอนนั้น
สี่ห้อง
ใช่พี่
คือพ่อกับแม่ไม่ได้นอนด้วยกันไง มันก็เลยไม่พอ นอนคนละห้อง พ่อก็ห้องนึง
ตอนนี้เฮาก็เพิ่งย่างมาฮอด แล้วก็จัดน้ำจัดในกินก่อน เพราะว่าแดดฮ้อน อากาศก็ฮ้อนนำเนาะ แล้วก็เกียมจัดกับข้าวกับข้าว เพื่อสิเตรียมกินข้าวเที่ยง
ป่าออกแล้ว โล่งหมดแล้วนะ ยัง ใช่ ยังไม่ถมดิน
เมนูที่เฮาซื้อมาในมื้อนี้ก็มีแต่ปิ้งไก่ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นของพี่เวียง อาหารในมื้อนี้ก็มีไข่ข้าว ตำบักหุ่ง และต้มหน่อไม้ อาหารเที่ยงของน้องในมื้อนี้ ถือว่าเป็นมื้อที่แซ่บหลาย เมื่อมากินนำกันหลายๆ คน มากินข้าวที่บ้านสวน พร้อมกับคนที่บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันโดน มันก็รู้สึกกินแซ่บ แล้วก็มีแนวลมใหม่ใหม่หลายอย่าง
มันจะมี
พันหนึ่งอ่ะ เพราะว่ามันมีเยื่อเยอะ
กาบแดง ไม้ไผ่กาบแดง
หลังจากน้องกินข้าวอิ่มแล้ว น้องก็ย่างมาล้างมือในโอ่งน้ำใหญ่ๆ นี่เนาะ โอ่งน้ำใหญ่นี่เป็นโอ่งน้ำที่เพิ่นโต่งน้ำฝนมาไว้ในโอ่ง แล้วเพิ่นก็เจาะท่อออกมา หลังจากคนกินข้าวอิ่มแล้ว เฮาก็มาให้อาหารปลาต่อ ปลาในหนองน้ำนี่เป็นปลาธรรมชาติเด้อ เพิ่นบ่ได้มาปล่อยเลย มีแต่มันลอยมาเองเวลาน้ำขึ้นเนาะ อันนี้เป็นปลาที่เพิ่นบ่ได้เลี้ยง แต่ปลามันมาเอง เพิ่นก็พอได้กินนำมันหลายเทื่ออยู่ อยู่หนองนี้
ทั้งปลานิล แล้วสระนู้นเป็นปลาสวาย
สระนั้นก็แม่นบ่
แต่สระนั้นมันไม่ค่อยขึ้นมา ปลานิลกับปลาดุกจะอยู่สระนี้
เวลาเฮาหว่านอาหารเม็ดลงไปในน้ำ น้องก็เห็นมีปลาน้อยมักขึ้นมาตอดอาหารเทิงน้ำเนาะ ส่วนปลาใหญ่มันก็สิบ่มาตอดตอนนี้ดอก เพราะว่ามันย้านคน เดี๋ยวเฮาย่างหนีไปพู้นละ มันจั่งสิขึ้นมา
กินไม่ได้ มันกินไม่ได้ ถ้าปลาใหญ่มันจะมากินหลังจากที่เราเดินขึ้นไป
หลังจากเกือปลาแล้ว เฮาก็สิเข้าป่าเพื่อไปเอาไม้ไผ่ พอดีสวนพี่เวียงนี่เพิ่นมีสุมไผ่เนาะ มีไม้ไผ่หลายหลาย น้องก็เลยถือโอกาสนี้ขอไม้ไผ่เพิ่นเอากลับมาบ้าน เพราะว่าเฮามีแนวต้องใช้ ป่าที่เฮาเห็นนี่มันก็ค่อนข้างสิตึบเนาะ แต่เฮาก็สามารถลัดเลาะเพื่อไปหาไม้ไผ่ได้อยู่ ในการตัดไม้ไผ่ครั้งนี้ก็มีการร่วมมือกันตั้งสามคนเนาะ กว่าจะได้ท่อนหนึ่ง
รถช่างมาเบิ่งบ่ หากบ่เข้ามา เบิ่งโทรศัพท์เฮาเด้อล่ะ มีคนมา โทรมาบ่ใหม่ มาเป็นช่วง
ตอนนี้น้องก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาสิย่างไปเบิ่งเฮือนที่เพิ่นกำลังสร้างนำกัน บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่เพิ่นกำลังสร้างเนาะ เมื่อกี้นี้เป็นด้านข้างของบ้าน อันนี้เป็นด้านหน้าของบ้าน
สามสี่ลูกห้าลูก แต่มันเร็ว
ภายในบ้านของเพิ่นกะยังบ่ทันได้เสร็จดี อย่างที่ทุกคนเห็น เพิ่นกะยังเหลือหลายขั้นตอนเลยเนาะกว่าสิเสร็จ บ้านที่เพิ่นกำลังสร้าง เพิ่นกะคั่นเป็นแต่ละห้องแต่ละห้อง ซึ่งห้องห้องหนึ่งนี่น้องว่ามันกะใหญ่หลายเดะ
ไม่ได้
ถ้าเพิ่นเฮ็ดเสร็จแล้วนี่คือสิงามเนาะ น้องกะได้ลองถามถามอ้ายเวียงเพิ่นเบิ่งเนาะว่าสร้างบ้านหลังนี้หมดหลายบ่ เลาก็บอกว่า
นะครับพี่
กว่าจะสร้างมาได้ให้เป็นห้องเป็นห้องแบบนี้ได้ เพิ่นก็หมดเงินเป็นล้านกว่าแล้วเดะ ล้านบาทเด้อทุกคน
เขาไม่ใส่
ผู้เสื้อแดงนี่เพิ่นก็มีประสบการณ์เฮ็ดบ้าน
พอไม่ใส่ แก้ไม่ได้แล้วเนี่ย
มาเองเนาะ
ก็เลยให้เอา
เพิ่นก็เลยมาเบิ่งบ้านให้
ถือไอ้แกะกรงไก่อะ
พอเพิ่นได้เบิ่งแบบบ้านกับตัวจริงแล้ว เพิ่นก็ยังเห็นว่ายังมีบางส่วนที่ยังต้องแก้ไข
บ้านที่ อะไร มันก็สกัด
น้องมาเบิ่งนำเพิ่นนี่น้องก็
เวียนแก้เฉพาะจุด
บ่รู้ดอกเนาะว่าบ่อนใดต้องแก้ไขแนวใด
ตรงอื่นมันตรงอื่น
น้องก็เบิ่งบ่ออก เพราะว่าบ่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อน
มันไม่ต้องนะ
ไม่รู้ทำแบบ
อืม
ห้องนี้แหละ
เพิ่นก็กำลังคุยกันว่าสิได้ซ่อมแซม แปลง แก้ไขตัวใดแหน่ น้องก็บ่รู้เรื่องดอกเนาะ ได้แต่ยืนฟังเพิ่นคุยกัน น้องก็ย่างเบิ่งไปย่างเบิ่งมาหลายหลายห้อง น้องก็เห็นว่าบ้านนี้หลังใหญ่เติบเนาะ น้องก็คิดอยู่เดะว่าน้องสิหาเงินอีกจักปีน้อ จั่งสิได้บ้านหลังใหญ่ส่ำนี้
ถึงวันจันทร์ใช่ไหม พอถึงวันจันทร์แล้วเวียงก็ตามแล้วเวียงส่งมา ก็ตามเหมือน
คนที่เพิ่นมาเบิ่งบ้านช่วยนี่ เพิ่นก็ย่างเลาะทุกซอกทุกมุมในบ้านเลยเนาะ ส่วนห้องนี้จะอยู่ด้านหน้าของบ้าน ซึ่งห้องนี้เป็นห้องนอนเด้อ เป็นห้องของพี่เวียง
ก็เลยผู้ก่อ
อืม
กับตรงเนี้ยเวียงจำไม่ได้พี่ที่เขามาดูให้ว่ามันต้องแก้อะไรสักอย่างนี่แหละมุมเนี้ยแต่ก็ไม่รู้
ที่จริงเหล็กนี่มันไม่ควรเป็นอย่างนี้พี่เห็นบ้านใหม่นะเหล็กมันไม่คว
อืม
รจะมีเศษมี มาเหลือห่าง
เขาใช้เหล็กต่อหมดเลยเขาไม่ใช้เหล็กเส้นเดียว
นี่เหมือนกับว่าเหล็กอันนี้ไว้ก็ ทำไว้แค่นั้น
หลังจากเราเบิ่งบ้านมาทุกซอกทุกมุมแล้ว บ้านนี้ก็เป็นบ้านที่ร่มรื่นดี เป็นบ้านสวนที่น่าอยู่หลาย เพราะว่าด้านหลังบ้านนี้ก็มีหนองน้ำ อ้อมแอ้มบ้านนี้ก็มีต้นไม้ใหญ่หลายต้นเนาะ
ได้ไผ่สองอันกลับแล้วค่ะ บ๊ายบาย โอ้ตาย
ได้เลย
เอาเอาเอารอบสองอีก
ต้องเป็นรอยสักอัน บ๊ายบายค่ะพี่เวียง
ค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไหม
ครับผมพี่จุ๊มสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้า ลากันก่อนเด้อ